พ่อแม่ ของพึ่ง ครูเล่า ชาติหวัง เราคือ โอ้ดีมากยังจำได้เอาเชิญนั่งลงครับ ทีแรกเนี่ยผมก็ศึกษามาตรฐานการศึกษาดูก่อนว่า มาตรฐานการศึกษาของชาติเนี่ยเขาต้องการแค่สามอย่างเท่านั้นก็คือเด็กต้องเป็นคนดี เป็นเด็กเก่งและมีความสุข ทีนี้ในการเรียนการสอนแต่ละครั้งเนี่ย ผมก็จะ สไตล์ส่วนตัวคือเราจะชอบทำเป็นเกม เพราะว่า เรายึดหลักคิดที่ว่าเรียนปนเล่นนะครับ แล้วพอดีได้รู้จักโทรทัศน์ครูเนี่ยเข้าไปดู เนื้อหาเข้าไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนในนั้นหลายอย่างเนี่ยแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ ซึ่งเกมเนี่ยเมื่อเด็กเรียนแล้วเนี่ย เวลาที่เราสอนแต่ละครั้งเนี่ยเด็กจะได้ K คือ knowledge ความรู้ A คือ attitude แล้วก็ P ก็คือ process กระบวนการ และถ้าเกิดเราสอนด้วยเกมเนี่ย นอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ย แล้วก็กระบวนการทำงานเป็นทีม กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ตรงนี้เกมก็จะได้ และท้ายที่สุดสำคัญที่ผมเน้นย้ำมากเลยก็คือ attitude ครับ ใจรัก ถ้าเด็กลองได้รักในสิ่งที่ตัวเองเรียนก่อน และเมื่อเด็กมีใจรักแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเมื่อโตขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะสามารถไปแสวงหาความรู้เรื่องวิชาที่สอน เรื่องภาษาไทยที่ผมสอน ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวคุณครูจะหยิบกล่องวิเศษขึ้นมา อ่า แล้วก็ จะต้องทายให้ได้ว่า กล่องเนี้ย ถ้าเกิดคุณครูล้วงเข้าไปหยิบอะไรขึ้นมาเนี่ย ครูสามารถแปลงร่างได้ แต่ว่าตอนนี้ครูแปลงร่างเป็นมาริโออยู่ เอามาริโอกับครูใครหลอกกว่า โอ้โหโกหกมันก็ได้ แหมตอบซะจริงเลย เอาละครับ ใครอยากลองแปลงร่าง อากัญญายกก่อนลูก มา อ้าวเห็นนะอ่ะคำนี้กูเห็นแล้ว พร้อม อ่าลอง งูวะเนี่ย อะไรเนี่ย ยีราฟถูกต้องไหมครับ โอ้ถูกต้องครับอายีราฟเขียนยังไง นี่ใช่เปล่ายีราฟ อ่าไม่ใช่งั้นเฉลย เออ ยีราฟ จะขอต้อนรับนักเรียนสู่การเรียนเรื่องเรื่องอะไรทายสิ โอ้โห เดาใจได้ดีมากเลยถูกต้องนะครับ วันนี้เรียนเรื่องตัวสะกดเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านักเรียนลองดูคำที่ครูนะครับ คำนี้ นกเงือก อันนี้เป็นชาต้นเป็นตัว นอหนู ตัวสะกดเป็นตัว กอไก่อ่ะดูนะครับกอไก่การออกเสียงกอไก่เนี่ยอยู่ในมาตรากกนะครับ ปึ๊บนี่นะ เดี๋ยววันนี้ครูจะแยกครอบครัวให้ดูว่าแต่ละครอบครัวตัวสะกดเนี่ย มีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับต่อไป คำว่าเลข คำนี้อะไรเป็นตัวสะกด ขอไข่อนุดูเนี่ยนะครับ ขอไข่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณเอากอไก่ใส่ได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่าหลักภาษาไทยกำหนดให้คำว่า เลขเขียนแบบนี้แต่ว่าเวลาออกเสียงเราก็ออกเสียงเหมือนตัวกอไก่สะกด ปัญหาแรกที่เราพบเจอเด็กอยู่เสมอเลยเนี่ย ก็ในชั้นประถมเนี่ย ทางโรงเรียนก็จะมีหลักสูตรให้เพิ่มระดับผลสัมฤทธิ์โดยการ เขียนตามคำบอกทุกเช้า แล้วเราก็ตรวจผลงานเด็กเรารู้ว่าอ้าว เด็กสะกดผิดนี่เด็กเขียนคำผิดมาแต่บางทีเนี่ย เขียนถูกแต่ว่าไม่ถูกต้องตัวสะกดนั้นๆเช่นคำว่าลาบแบบมีลาบเนี้ยเด็กก็เขียนมีลาบเราลิงสระอาใบไม้ ซึ่งความจริงถ้าออกเสียงเนี้ยถือว่าถูกนะเพียงแต่ว่าเด็กเขายังเลือกใช้ตัวสะกดผิดความจริงต้องใช้พอสำเภา เราก็เลยเฮ้ย นำ เกม มาปรับใช้ในการสอนดีกว่าก็เลยนั่งดีไซน์ดูหน่วยการเรียนรู้ออกแบบ จะสอนอย่างไรให้เด็กเข้าใจในสิ่งที่เรียนโดยการ เรียนปนเล่น ก็คิดมาได้ว่าจะใช้เรื่องครอบครัวตัวสะกด ขั้นแรกเนี่ยเด็กก็ต้องรู้จักก่อนว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว และ สี่สิบสี่ ตัวเนี้ย ตัวสะกดเด็กต้องเข้าใจก่อนว่าอยู่ท้ายคำ พออยู่ท้ายคำปุ๊บ และมีตัวไหนบ้างล่ะ ที่จะใช้สะกดได้บ้าง เราก็เริ่มจากตรงนี้ค่อยๆนำทีละตัวสองตัวแล้วเราก็คิดกุศโลบายว่าทำเป็นครอบครัวดีกว่าแม่กบมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่แม่กบ แม่กล หก ตอนที่ครูเป็นเด็กเนี่ย ครูก็จะใช้หลักการง่ายๆของครูก็คือครูจะจำไว้ว่า กกกบกลแล้วครูจะนับสี่ ห้า หกอย่างนี้ครับแล้วต่อไปก็กดกดจะเยอะหน่อยกดจะมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และที่เหลือพวกนี้เขาเรียกว่า โสดคือไม่มีครอบครัวเนี่ยโสดอยู่ตัวเดียวโดเดเลยอยู่คนเดียว ตรงนี้เขามีครอบครัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วจะมีโสดทั้งหมด สี่คนด้วยกันคือ ชื่อกลมกง เกย เกิลแต่ทีนี้ดูตัวที่เหลือเอาอันนี้สำคัญมีหลักการจำง่ายๆนะครับเดี๋ยวพูดตามครูว่าตามว่าตาม ผีฝากชะเอมให้ฉัน เจ็ดตัวนี้เราจะไม่นำมาเป็น ตัวสะกด ขั้นที่สองพอเด็กรู้แล้วว่าตัวสะกดเนี่ยมันมีแปดครอบครัวนะ มีครอบครัวกกครอบครัว กลครอบครัวกบกด กลมกงเกยเกิล จากนั้นขั้นต่อไปแล้ว ดูการนำไปใช้ว่าเด็กหยิบ ตัวสะกดไปใส่ท้ายคำได้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มีกิจกรรมที่สองให้เล่น ก็ให้เด็กทายตัวสะกด เพื่อเป็นการทานความรู้ทวนความรู้ครับ บุญคุณ อ่า หายบังคอควายให้เติมตรงนี้ไปบังสมิธเชีย อ่ายังไม่หมดลูกคำว่าแวววาว
เหลือตัวเดียว
แวววาว อ่า ถูกต้อง เสร็จแล้ว ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ครอบครัวตัวสะกด Mind Map เนี่ยจะเป็นให้เด็กได้แตกความคิดอย่างมากมายเด็กเขาได้ทำ Mind Map เด็กเขาได้รู้ว่า ครอบครัวนี้ ใช้ตัวสะกดนี้นะและมีคำตัวอย่างอะไรบ้างครับผมใครได้ครอบครัวตัวเองครบแล้วให้ นั่งลง ให้นั่งลงเป็นกลุ่มนะครับอ่ะพร้อมนะครับ ลุยเลยอ่าโอเค แม่กบแม่กบ แล้วแล้ว อ่าเราสามแล้ว แม่กบอ่านั่งลง ต่อไปแม่ นั่งลงนั่งลงปึ๊บปึ๊บขยับไปจำครอบครัวตัวเองได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันด้วยให้นักเรียนทำ Mind Map Mind Mapping ตามแต่ละ ครอบครัวอ่าเดี๋ยวส่งหัวหน้าครอบครัวตัวเองมารับกระดาษหนึ่งแผ่น สมมติว่าครูได้แม่ แม่อะไร แม่กบ แม่กบ ให้หนูทำเป็น mind map นะครับ mind map อันนี้เขาเรียกว่าชื่อเรื่องเขาเรียกแก่นแกน แล้วทีนี้ให้หนูแตกไปนะครับใช้ แม่กบมีทั้งหมดกี่ตัว กี่ตัวด้วยกัน ห้าตัวหนูใช้สีทั้งหมดห้าสีนะลูกตรงนี้หนูจะคิดได้กี่คำแล้วแต่ความสามารถของกลุ่มหนูนะครับ ทุกคนทราบ แต่ระวังเรื่อง mind map นะถ้าตรงนี้หนูใช้สีแดงกิ่งนี้ก็ต้องสี แดง
วันนี้จะมานำเส นอครอบครัวแม่โกดทอทหารทอทง ทอ
ทอมันโท
ทอบุญโทสอเสือ สอสลาสอฤษี ยกตัวอย่างเช่น ทอทหารบท บาท ปราปราศาสตร์ตัวอย่างดอเด็กกดจด
โจทย์
เป็ด
อ้าวประมือเพื่อนหน่อยนะครับ แล้วก็นำเกมบันไดงูมาเด็กเขาไม่รู้หรอกว่าเขากำลังเรียนเขาโดนถ้าพูดง่ายๆเขาโดนหลอกอยู่ เราให้เขาเรียนโดยการเล่น เขาก็เอาใจจดจ่ออยู่กับเนื้อหาอยู่กับเกม อุทยาน โอ้โหไม่ต้องกลัวคนแยกถูกไหม อยู่ในแม่อะไรคำนี้ แม่กลอุทยานถูกต้องครับ อ่านับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค นำแล้วนำแล้วโหวต โหวตหัวหน้าห้องโหวต ใช้ตัวอะไร นี่นะมีตัวช่วยนะมีตัวช่วยสามตัวนะ ขอตอบนะ อ่าตอบว่าโหวต โหวตหมายถึงลงคะแนนน่ะเฉลย ผิดครับ <laughs> ใช้ตัว
ต้องว่าเป็นต่อเต่า
ต่อเต่าลูกใช้ตัวนี้จำไว้เลยโหวต ก็นำเกมตารางเก้าช่องมาเนี่ย โดยที่อันเนี้ยผมประยุกต์ใช้มาจากโทรทัศน์ครูเช่นเดียวกันครับตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะทำแนะนำตารางเก้าช่องเราก็พลิกนิดเดียวเอามาใช้ในเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับมันเป็นความรู้แฝง เราได้สังเกตสังการดูว่า เด็กเขาจะมีทักษะการคิดหรือเปล่า ดูว่าเฮ้ย คือรู้ว่าคำว่ามะนาวอยู่ในแม่เกิลแต่คุณสามารถที่จะคิดปริศนามาทาย คำว่ามะนาวได้หรือเปล่า อ่ะสมมติว่าครูบอกว่าเป็น เป็นเหล็ก
อันตราย
ครูบอกว่ามีหลาย สี แต่ว่าคำใบ้หนึ่งจะต้องบอกด้วยว่าอยู่มาตราใด นี่ครูบอกว่าอยู่ ใน แม่ กด มี คน ขับ คน นั่งเดี๋ยวให้หนูจับคู่ทำตอนหนึ่งปริศนา
วันนี้ผมจะนำเสนอเกมชื่ออะไรเอ่ย
เฉลยที
คำถามที่หนึ่งนะครับถามว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
เป็นสิ่งมีชีวิตโอ้ย
หลายอย่าง
หลายอย่างนะแมว
ตัวโปร่งใส
ตัวโปร่งใสกุ้งกุ้ง
อยู่ในแม่กงและแม่กล
แม่กง
แม่กระพุนแม่กระพุนแม่กระพุนถูกต้อง
แม่กระพรุนถูกไหมครับ
ถูกครับ
เฉลยต่อให้เสร็จอ่ะคำใบ้ต่อไป
มีหนวดยาว
มีหนวดยาวใช่ไหม
มีพิษร้ายแรง ตอบได้ไหม
ครับ
ตอบได้ไหมครับชื่อหน่อยลูกเพื่อนมองไม่เห็นแล้ว เฉลย
เฉลยแมงกะพรุน
แมง แมงกระแมงกะพรุนอ้าวแล้วมันเป็นแม่กงกับแม่กลยังไงอธิบายเพื่อนสิ
แมงก็เป็นแม่กง
เพราะว่าตัวสะกดด้วยตัว
งอ
งองู
งองู
พุนก็เป็นแม่
กล
กล
กลเพราะว่าสะกดด้วย
เพราะเป็นนอหนูเอ้ยนอเน
นอหนู นอหนูครับ
เอ้ยนอหนู
<laughs> นะหนูเอาประมือเพื่อนนะครับเก่งมากแมงกะพรุน เด็กต้องมีความรู้เรื่อง concept ของเนื้อหาเนี่ยห้ามผิด นะครับเราต้องสอนให้ตรงตามตัวชี้วัด ถ้าเกิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็น่าจะให้สัก ผมให้ห้าสิบเลยแล้วกัน ห้าสิบนะครับตัวความรู้เนี่ย ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมซอยย่อยระหว่าง กระบวนการกับ attitude นะครับ ก็อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจสำคัญที่ผมดึงนำมาใช้ขั้นต้นเนี่ยผมยังยืนยันว่า อยากจะนำเกมมาใช้ประกอบการศึกษา สตีฟ จ็อบส์เขาบอกว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างบนโลกใบนี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนทัศนคติครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยเหมือนผมแหละทีแรกผมไม่รู้จักโทรครูแล้วผมไปดูเฮ้ย มันจะทำได้เหรอเฮ้ยเป็นยังไงเนี่ยแต่พอดูไปสองตอนสามตอนสี่ตอนติดติดแล้วก็นำมาใช้ได้เยอะมากนำมาประยุกต์ใช้เช่นเราดูคณิตแต่อาจจะมาใช้ภาษาไทยเราดูอังกฤษเอามาใช้ภาษาไทยได้อย่างเงี้ยครับครูถ้าเกิดได้ชม เรื่องครอบครัวตัวสะกดหรือว่าเรื่องเกมต่างๆในโทรทัศน์ครูมากมายเนี่ย ผมเชื่อว่าครูจะต้องเกิดแรงบันดาลใจแน่ครับที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อ ลูกศิษย์ของเราครับ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู
ขอบคุณครับอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณพี่ๆ
ครับ